สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนครับพ่อกันอีกแล้วครับจ่าสรรค์มาแล้ว <laughs> จ่าสรรค์เป็นเมนูเดี๋ยวนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวต้มต้มหัวปลาครับต้มหัวปลาข้าวครับพี่น้อง มามาแซ่บๆจ่าสรรค์หอนๆนี่ครับพี่น้อง อือค่อยๆครับพี่น้อง มึงจะเลยพี่น้อง อืมหัวปลาข้าวพี่น้อง เดี๋ยวมาต้ม นี่หอนๆนี่ ห้วยครับเป็นยังไงปลากระแยงพี่น้องต้มใส่ปลากระแยง นี่เราพี่น้องอุ้ย ผัก แก้มมันพี่น้องเอามาเครื่องเดียวเลยนี่พี่น้อง <laughs> นี่เอามาเครื่องเดียวอีกเครื่องนึงเอาอีกก่อน อ่ะมาโอ้ไรใหญ่ห้างแซ่บๆจ่าสรรค์ ใส่กระบองปลาแดกพี่น้องนี่เอ้ยเบิดเท่านั้นแหละครับ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจ่าสรรค์เด้อ <coughs> คือเก่าแล้วครับพี่น้อง <laughs> คำนี้ไง อุ้ยเรียกกันนะมึง อืม อืม มันเหมือนกับเจ้าครับ อืม มากว่าจ่าสรรค์ครับ หอมมากยัง ต้มยำหัวปลาข้าว ผักยัง เนื้อมันเนื้อข้างมันเนาะ มันหอนอยู่ อืม มันดีครับ ครับ ข้าวมันเป็นไง กำปลาแดกมัน คักดีแล้วครับ มันยังกระชับครับปลาข้าว ดับ มก กระชับ เอาแต่หนังเอาแต่เนื้อมัน มันบางเกี่ยมมัน ครับเกี่ยม หอนๆเนาะ เป่าจังเลย อืม ดูได้ ดูขนาด รดน้ำมันลง ผักไก่กระแยงหอม มีเสียงรบกวนยังไงเลยพี่น้อง เป็นตัดหญ้าอยู่ครับ ใกล้ๆนี่ครับ เสียงดังแน่จังเลย อืม ครับ อืม โอ้เตรียมนี่ครับเนื้ออะไรครับ เนาะแบบ ยำ คุยกันเนาะ นี่ก็แบบ มั่งมากเลย ปากมันพี่น้องน้ำปากมัน มือจกไปเลยพี่น้อง ดึงออกไปเลย ใบเลย คม มันนี้ก็ จ้ะ มามา ช่วงนี้น้ำไหลนะพี่น้องน้ำท่วมน้ำไหลปลาก็ไหล แต่มันบ่ทันได้มันพี่น้อง อีกเล็กน้อยเนี่ยเดือนหน้าเดือนอันนี้เป็นเรื่องเรื่องที่มันเลย เอาไม้ปลามันมา อืม สี่หัว เออตัวใหญ่ใช่มั้งตัวนี้ ตัวมันเอาไปลาบพี่น้อง อืม สุดน้ำไม่บ่ฮะ สุดโลก ปากมันเดือด เออเป็นไง ฟันเขียวมัน เนื้อออก ตัวใหญ่เลย อืมเบิ่งได้พี่น้องนะ อืมแต่กินใหญ่เป็นไง อันนี้ รสร้อนๆก็แซ่บๆก็ ไปพักกันไปแย่ง เออ หอมครับ หอมครับ อืม มันมีของว่างไหมครับพี่น้องเรื่องของว่างเลย หรือแจ่วปลาแดก มาเลย หล่อเอาเนื้อมันโอ้ย เก็บตัวใหญ่มากพี่น้อง ครับ อืม อืม พี่ขาวว่ะ มันขาวท้องกวาวเลยครับปลาขาว ขีดมันกินได้ปะ มันมันแบบ บุดพี่น้องบุดเนี่ย โอ้เรื่องเลย นุ่มกระกัด โอ้นะบื้อ สีมันพี่น้อง ครับ เนี่ยมันรุดแบบเดี๋ยว อืม อืม ครับ ดูนิ้วจุกๆ อืม สดน้ำหน่อย อืม ขอบตา ปานเลือด อืมไม่ได้เหนื่อยมันเลยเนาะ อืม ครับ น้ำน้ำเรื่อง อืม อืม เอาเนาะ คลิปนี้ไว้ทำนี้ก่อนครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยครับพี่น้อง จ่องจ่าสรรค์ <laughs> จะฝาก เห็นหลักจะฝากปันนี้ ฝากให้ครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตาม สิเดี๋ยวมีกำลังตั้งใจเก็บคลิปต่อไปครับพี่น้อง เอาไว้ทำนี้กันครับสวัสดีครับ